ผมให้หัวใจของผมกับพี่ไปแล้ว พี่มีนเป็นแฟนกับตุลนะครับ
ตุล มีนทำอะไรกันอะ สองคนคือยุ่งอะไรกันอยู่ แม่โทรหาก็ไม่รับแม่ข้อความไปก็ไม่ตอบ นี่ไม่ใช่ชวนกันไปต่อยตีเหมือนเมื่อก่อนนะ
ไม่ครับแม่นี้ พี่มีนอ่ะเขาดูแลผมดีมาก
อืมถ้าอย่างนั้นก็ดีไม่เป็นไรก็ดีละ แล้วเรื่องเมื่อกี้ที่หน้าบ้าน ที่เธอสองคนจูบกัน ตุลกับมีนคิดจะบอกแม่เรื่องนี้เมื่อไหร่ แก๊สมากคือเธอสองคนเห็นแม่เป็นอะไรเห็นแม่เป็นแม่ในซีรีส์วายที่จะกีดกันเธอสองคนไม่ให้คบกันอย่างนั้นเหรอ
เออ แม่ครับคือว่าพวกผม
คือ แม่ก็แค่อยากรู้ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง เข้าใจใช่ไหม
ๆคุณแม่ครับ
ครับ
ผมชอบพี่มีนครับ
ชอบคือ ชอบแค่ไหน
มากกว่าพี่น้องครับ
ก็แค่นั้นแหละ คือจริงๆแม่ก็เชียร์เธอสองคนมาตั้งแต่มปลายแล้ว สำหรับแม่นะตุลเขาก็ดูเป็นคนดีแม่ก็เลยบอกให้เขาซื้ออาหารหมามาเอาใจมีนไง ฉันเนี่ยแหละกัปตันเรือของพวกเธอ เออเอาเถอะดูแลกันดีๆก็ดีแล้วแม่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะคอย support พวกเธอให้พวกเธอได้ทำตามในสิ่งที่พวกเธออยากจะทำ มาเรามากินข้าวกัน
ครับ เดี๋ยวผมตักให้นะครับ
ตักให้พี่มีนด้วยนะลูก
ได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ มินเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่มีน
จะแอคโกรธทำไมเนี่ย น่ากลัว
โอ้โห ไม่ได้หรอแก้ไม่ได้เลยเหรอครับหืม
มันตกใจอ่ะ
โอ้ โอ้ก็หยอกเล่น
โอ้ยอยากออกเล่นแบบนี้อีกได้ไหม
โอเคโอเคโอเคยอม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 โอ้
โอ้โหนะพี่มีน
โอ้
เสียใจอ่ะ
อ่าไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ได้เจอกันนานอ่ะแค่นี้ก็หยอกเล่นไม่ได้
ไม่ได้
น่ารัก
ยิ้มอะไร
ไปกินข้าวก่อนไป
กินข้าวกัน อะไรขนาดนั้นนะ ทำให้น้องมีนเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยนะครับน้องตุล
ได้เลยครับคุณแม่
แม่กลับก่อนนะ
คิดถึงแม่แน่เลยอ่ะ
อย่ามาเวอร์ให้มากนะ